มาจากเรื่องของการเกี่ยวข้าวด้วยนะคะ วันนี้ก็จะได้เห็นภาพหลายๆ ภาพที่น่าประทับใจมีทหารมีตำรวจไปช่วยชาวนาเกี่ยวข้าวกันเพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับชาวนาในหลาย ๆ พื้นที่นะคะ แต่ว่ามีอยู่ที่หนึ่งซึ่งแตกต่างจากที่อื่นค่ะ เพราะว่าระหว่างเกี่ยวข้าวไปก็จะมีการท่องบทกลอนเพื่อสำนึกถึงพระคุณของพระแม่โพสพด้วยค่ะ
จาน
ข้าวจาน
อาหารทุกอย่าง
อาหารทุกอย่าง
อย่ากินทิ้งขว้าง
อย่ากินทิ้งขว้าง
เป็นของมีค่า
เป็นของมีค่า
พ่อแม่เหนื่อยยาก
พ่อแม่เหนื่อยยาก
ลำบากหนักหนา
ลำบากหนักหนา
สงสารบรรดา
สงสารมารดา
เด็กตาดำๆในโลกนี้ยังมีคนที่เหนื่อยยาก
เด็กตาดำ ในโลกนี้ยังมีคนที่เหนื่อยยาก
ทั้งลำบากอัตคัดและขัดสน
ทั้งลำบากอัตคัดและขัดสน
อย่ากินทิ้งขว้างตามใจตน
อย่ากินทิ้งขว้างตามใจตน
สงสารคนอื่นที่ไม่มีกิน
สงสารคนอื่นที่ไม่มีกิน
ข้าวทุกจาน
ข้าวทุกจาน
อาหารทุกอย่าง
อาหารทุกอย่าง
อย่ากินทิ้งขว้าง
อย่ากินทิ้งขว้าง
เป็นของมีค่า
เป็นของมีค่า
พ่อแม่เหนื่อยยาก
พ่อแม่เหนื่อยยาก
ลำบากหนักหนา
ลำบากหนักหนา
สงสารบรรดา
สงสารมารดา
เด็กตาดำๆในโลกนี้ยังมีคนที่เหนื่อยยาก
เด็กตาดำ ในโลกนี้ยังมีคนที่เหนื่อยยาก
ทั้งลำบากอัตคัดและขัดสน
ทั้งลำบากและขัดสน
ค่ะ
อย่ากินทิ้งขว้างตามใจตน
จะเหนื่อยก็ตอนพูดนี่แหละ
คึกคักเข้มแข็งมากๆนะคะ นี่คือเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจที่ไปช่วยชาวนา
ครับ
ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเกี่ยวข้าวค่ะ ก็เกี่ยวไปด้วยท่องกลอนสำนึกพระแม่โพสพไปด้วยนะคะ ก็เป็นการให้เห็นคุณค่าของข้าวและอาชีพชาวนา ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะนี่ถ้าฟังแบบนี้แล้วคุณธีระทานข้าวต้องทานทุกเม็ดอย่าให้เหลือเพราะชาวนาลำบากมากนะคะ
ใช่
ด้านในอำเภอตาพระยาจังหวัด